สี่
Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue au défilé de l'équipe Violette. Notre thème de cette année est le pirate d'Australie. On va présenter le voyage de pirates qui va précéder la terre d'Australie.
ขบวนพาเหรดเริ่มต้นด้วยธงสีม่วง ผู้ถือธงเป็นประธานของคณะสีม่วง เธอนั้นมาในชุดอันสง่างาม ซึ่งเป็นชุด Old Fashioned Dress เป็นชุดต่อของตะวันตกค่ะ
ตามมาด้วยป้ายสีม่วงวิโอเลตผู้ถือป้ายเป็นหญิงสาวที่มีความสง่างาม เธอมาในชุด Buster Dress ค่ะ
ต่อมาคือพานธูปเทียนแพและพานพุ่ม พานเหล่านี้มีไว้สำหรับบูชาพระมหากษัตริย์ในหลวงรัช